ช่วงที่ผ่านมาอาจจะเจอข่าวอาชญากรรมและค่อนข้างตึงเครียดกันสักนิดนึงมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะมาดูกิจกรรมแต่ละจังหวัดที่เขาจัดขึ้นในช่วงนี้ อย่างที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะเขามีการจัดพิธีสมโภชพระโกศงาช้างนะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อบรรจุพระอัฐิของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โดยพิธีจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวค่ะ จัดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ค่ะซึ่งขบวนแห่พระโกศงาช้างนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยงาช้าง2เชือก พร้อมขบวนของตำรวจตระเวนชายแดนที่ 21 ขบวนนักเรียนและประชาชนในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เขาช่วยกันแห่พระโกศงาช้างไปตามถนนสายหลักในตัวเมืองสุรินทร์ก่อนที่จะเชิญมาประดิษฐานที่วัดศาลาลอยพระอารามหลวงในอำเภอเมืองพระโกศงาช้างนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นจากงาช้างพลายทองใบบรรจุพระอัฐิของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โดยนายสมโรจน์คูกิติเกษมประธานชมรมสืบสานวัฒนธรรมคนกับช้างจังหวัดสุรินทร์ถวายงาช้างให้กับคณะสงฆ์วัดบวรนิเวศวิหาร เพื่อให้ช่างนำไปแกะสลักสร้างพระโกศและเมื่อพระโกศสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จึงอัญเชิญมาประดิษฐานและก็มาประกอบพิธีสมโภชระหว่างวันที่ 4 ถึง 6 พฤศจิกายนนี้ ก่อนที่จะทำการส่งมอบให้กับคณะสงฆ์วัดบวรนิเวศวิหารในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ค่ะ